สวัสดีครับนะครับ วันนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เรื่องชั้นบรรยากาศนะครับ มีอยู่ 5 ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นบรรยากาศทั้ง 5 ชั้น มีชั้นไหนบ้างนะครับ มีชั้นโทรโพสเฟียร์นะครับ ชั้นแรก ชั้นที่ 2 สตราโตสเฟียร์นะครับ ชั้นที่ 3 มีโซสเฟียร์นะครับ แล้วก็ชั้นที่ 4 ไอโอโนสเฟียร์ ส่วนชั้นที่ 5 นะครับ ชั้นเอกโซสเฟียร์นะครับ สูตรการจำนะครับสั้นๆนะครับ ที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้เป็นสีๆนะครับ โทสตามีไอเอก โทคือฝนตก สตาคือเครื่องบิน เมคือโอโซน ไอคือคลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็เอกคือนอกสุดนะครับ โทคือฝนตกนะครับ จะเป็นชั้นที่มีฝนฟ้าคะนอง มีพายุนะครับ มีหมอก มีเมฆ มีไอน้ำ ส่วนชั้นสตานะครับ จะเป็นชั้นการคมนาคมทางอากาศ คือเครื่องบินสามารถบินได้นะครับ อยู่สูงกว่าชั้นโทมานะครับ ส่วนชั้นที่ 3 ชั้นเมนะครับ เป็นชั้นที่มีโอโซนนะครับ ชั้นที่ 4 ชั้นไอนะเป็นชั้นของคลื่นวิทยุนะครับ อยู่ขึ้นสูงกว่าโอโซนขึ้นไปอีก ส่วนชั้นเอกคือชั้นนอกสุดนะครับ ส่วนชั้น 4 กับชั้น 5 นี่จะเรียกรวมกันมีอีกชื่อหนึ่งว่าเทอร์โมสเฟียร์นะครับ อันนี้คือสูตรการจำสั้นๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ โทสตาเมไอเอก โทฝนตกสตาบินเมโอโซน ไอวิทยุเอกนอกสุดครับ เป็นความรู้สั้นๆ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการสอบได้นะครับ สวัสดีครับ โทสตามีไอเอก